สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แท็กซี่เล่าหลอนโดนหลอกพาศพไปส่งต่างจังหวัดแกล้งนั่งคุยกับศพให้ตายใจช็อกเพิ่งผ่านมา 5 วัน แท็กซี่เล่าหลอนโดนหลอกพาศพไปส่งต่างจังหวัดแกล้งนั่งคุยกับศพให้ตายใจช็อกเพิ่งผ่านมา 5 วัน วันที่ 1 ธันวาคม 66 สมาชิก TikTok พิมโทอีโพสต์คลิปสุดหลอนหลังโดยสารแท็กซี่คันหนึ่งแล้วลุงโชเฟอร์เล่าให้ฟังถูกหลอกเอาศพขึ้นรถไปส่งปราจีนบุรีโดยระบุข้อความว่าประสบการณ์หลอนนำศพขึ้นแท็กซี่ ซึ่งในคลิปผู้โพสต์ได้ให้ลุงโชเฟอร์เล่าเรื่องดังกล่าวและลุงโชเฟอร์ก็เล่าว่าเขาจ้างลุงไปปราจีนบุรีเขาพยุงศพลงมาแล้วเอามานั่งในรถนั่งตรงขวามือนี่แหละทำเอาผู้โพสต์กับเพื่อนถึงกับกรี๊ดออกมาเพราะกำลังนั่งทับที่ศพเคยนั่งอยู่แล้วถามว่าจริงหรือเปล่าลุงโชเฟอร์ก็บอกว่าเรื่องจริง จากนั้นลุงโชเฟอร์ก็เล่าต่อว่าพอพาศพขึ้นรถมาแล้วซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นศพแล้วผู้โดยสารคนดังกล่าวได้แกล้งคุยกับศพว่ากินน้ำไหมเพื่อหลอกลุงให้คิดว่าเพื่ออนเขายังไม่ตายพอใกล้ถึงบ้านโทรศัพท์ก็ดังพอผู้โดยสารรับสายก็ร้องไห้ออกมาทำให้ลุงเริ่มสงสัยว่าทำไมถึงร้องไห้แล้วเขาก็ปิดลำโพงจึงไม่ได้ยินว่าเขาคุยอะไรกัน พอรถจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านชาวบ้านมารอกันเป็นร้อยถือปืนคนละกระบอกยิงขึ้นฟ้าลุงก็ถามว่ายิงทำไมผู้โดยสารก็บอกว่าอ๋อขอโทษทีนะพอดีเขาเสียแล้วซึ่งพูดถึงศพที่นั่งอยู่ข้างๆพอได้ยินดังนั้นลุงถึงกับเดือดไม่ยอมเพราะถูกหลอกมาจึงเรียกผู้ใหญ่มาช่วยเคลียร์พร้อมกับเรียกเงิน 5,000 บาททำไงได้ก็เขามาหลอกเราจากนั้นเพื่อนผู้โพสต์ก็ถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังโชเฟอร์ก็บอกว่าเมื่อ 5 วันที่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ